สามสิ่งที่อัปเดตมาใหม่ แต่ว่าคนอาจจะยังไม่รู้ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครไม่กดระวังโดน ใครที่สนใจไก่ตันก็อย่าลืมแวะไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ อันดับที่ สาม ผลไฟใหม่ ผลไฟใหม่นั้น ถ้าเพื่อนๆไม่สังเกต หรือว่าไม่เห็นอะไรเลย ก็จะไม่รู้ตัวเลยเลยนะ เพราะว่าไม่ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าผลไฟนั้นได้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาใหม่แล้วนั่นเอง เปลี่ยนแค่หน้าตาเฉยๆอะนะ อันดับที่ สอง เพิ่มระดับความสามารถ หรือว่าเลเวลนั่นเองจาก สองพันหกร้อย เป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ นั่นเอง บางคนเข้ามาเล่นสักพักแล้วแต่ยังไม่สังเกตเลยใช่ไหมล่ะ และอันดับที่ หนึ่ง ฉายาใหม่ น่าจะมีคนรู้น้อยมากๆเลยแล้วนะ ถ้าไม่ไปไล่อ่านเอานะ่ะ ฉายาใหม่นั้นที่ได้มานั่นก็คือ Liberal of the Sky หรือผู้ปลดปล่อยท้องฟ้านั่นเอง และเพื่อนๆคิดว่ามีอะไรที่อัปเดตอีกบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ